เอานะฮะท่านผู้ชมน้องต้นข้าวจะขอจังหวะจากอาจารย์
ตอนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดใจชวน
ระนาดนะฮะ
ห่างกันเอาจังหวะด้วยสิ
ร้องเพลงบอลลมฝากรักกับคณะลิเก
ตายละ อาจารย์อาจารย์ขาขอขออนุญาตนะจ๊ะได้อาจารย์ทำจังหวะให้หนูได้ไหมคะ ได้ได้ ยามลมโชยมา พาใจหน่วงหนัก คิดถึงรักนั้นก่อนนั้นเคยรันจวนตอนเราอยู่เคียงกันเคยสุขเคยสันชิดใจชวนห่างกันสุดคำควรหนาวลมกับหวนรักไกลกัน คำคุณแม่เต้นด้วย ฉันยังคงจำเอ้ารักรักรักให้ฝากรักมาจำนั้นแต่คุณกลับลืมคำไม่จดไม่จำช้ำใจพันคอยทุกคืนวันเวียนเปลี่ยนพลันให้มันคอยนอนยังละเมอ เธออยู่หนใด เริ่มเริ่มมันแล้วนะคะ มันจะหยุดไม่ได้นะคะอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจ้า ขอบคุณค่ะเสียงปรบมือให้อาจารย์นักดนตรีด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ ดีเล่นดีกว่าสอนสุพรรณอีกนะ